เลอชิอองลาลูแบร์นักโบราณคดีชาวฝรั่งเศส ไปตามหาคนนำทาง ที่เป็นชาวกวยชื่อสงัดสิงห์ดำในเขตพื้นที่กาบเชิงหรือศรีนรงค์ให้พบก่อน เขาจะพาเจ้าไปยังจุดเชื่อมต่อทางเข้าได้ การเดินทางไปนครอาถรรพ์ต้องพึ่งนายสงัดสิงห์ดำจอมขมังเวทชาวศรีนรงค์ซึ่งเป็นชาวกวยเผ่าพันธุ์โบราณถึงจะสามารถเปิดประตูทางเข้าไปนครอาถรรพ์ได้ไบรอันและคณะต้องออกตามหานายสงัดสิงห์ดำจนพบที่อำเภอศรีนรงค์แต่ชายชราแก่เกินกว่าจะนำทางได้อีกแล้วจึงมอบหมายให้ทัพทิมบุตรสาวนำทางแทนไบรอันและคณะออกเดินทางเข้าใจกลางป่าลึกเขาพนมดงรักในเขตอำเภอกาบเชิงเพื่อไปยังปราสาทร้างที่เป็นจุดเชื่อมต่อประตูระหว่างโลกปัจจุบันกับนครอาถรรพ์ให้ทันวันพระจันทร์เต็มดวงที่กำลังจะมาถึงคณะเดินทางเดินทางมาถึงปราสาทร้างกลางป่าลึกก่อนคืนพระจันทร์เต็มดวงทัพทิมถอดข้อความจารึกในปราสาทได้สำเร็จเพื่อหาจุดตำแหน่งประตูเวลาจะเปิดออก คณะของไบรอันยังไม่รู้ตัวเลยว่าตลอดเส้นทางการเดินทางของคณะถูกจับตามองจากบางอย่างเมื่อถึงกำหนดเวลาที่ประตูเวลาเปิดออกคณะเดินทางได้เข้าไปยังประตูและข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งของเวลาซึ่งเป็นโลกคู่ขนานกับเวลาในโลกปัจจุบัน เมื่อการล่วงล้ำเส้นแบ่งเวลาโดยมนุษย์ถูกใช้งาน มันก็ทำให้ปริภูมิเวลาเกิดการบิดเบี้ยว ไบรอันและคณะยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรที่รอคณะของเขาอยู่ที่อีกด้านหนึ่งของโลก
Intruder. Intruders must be destroyed. Self-destruct initiated.
โปรดติดตามตอนต่อไป